ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เราก็อยู่เกม GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่เกม Project Blood Strike นะครับ หรือว่าเกม Blood Strike นะครับ ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับนะ ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆไปหน่อยก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อย สบายนะครับ ก็ ไม่สบายเลยพูดเลยวะ เรา วันนี้เราเล่นเกมกับ Project Blood Strike นะครับ เราจะเล่นในโหมดเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า โหมดอันนี้ครับ แข่งแบบทีมนะครับ แข่งรอบคัดเลือกนะครับนะ นี่โหมดนี้นะครับ ไม่ใช่โหมดแบบอันนี้โหมดทางซ้ายนี่คือจะเป็นแบบว่า เป็น map ใหญ่นะครับ จะแบบ Survival อะไรเขาเรียกว่าอะไร Battle Royale นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบว่าวางระเบิดนะครับ ถ้าตายก็ต้องดูเพื่อนนะครับนะ แต่ไม่ใช่วางระเบิดนะ ก็คือแบบเราต้องฆ่า ฝั่ง เราต้องสังหารฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับ ถึงเราจะชนะได้นะครับ มีทั้งหมด 4 นะครับ 4 แมตช์ ถ้าเราชนะหมดทั้ง 4 แมตช์แล้วก็คือเป็นผู้ชนะเลย แต่ถ้าเราแพ้ ก็ต้องเล่นต่อไป โอเคนะ ไป มันก็เป็นโหมดแรงค์เหมือนกันนะ แต่เป็นโหมดแรงค์อีกแบบหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ต้องมารอเล่นกันดูนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังเสียงมันอาจจะก้องหน่อยนะครับ ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับนะ ก็ เอาเล่นไปเลยแล้วกัน เผื่อแบบว่าเราอัพกงอัปเกรดนะครับ จะได้ล่องหนได้นะครับ ถือว่าดี โอเค ถ้า ผมเล่นแล้วค่อนข้างขัดหูขัดตาหรือว่าทำให้แพ้ขึ้นมาก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ มานึง อัพนี่เลย กดนี่เลย เราต้องปิดไมค์ก่อน โอเค ปิดไมค์ ปิดลำโพง โอเคครับ โอเค เราอัพเป็นก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเพื่อนเราก็มีตัว healer นะครับ แล้วก็มีตัววางป้อม แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าอะไรอะวางป้อมปืนนะครับ แล้วก็นี่วางโล่นะครับ ส่วนผมก็เป็นวิงวอล์กนะครับเนี่ย เป้าหมายเรามีอยู่แค่ข้างหน้าแล้วเราไปอยู่กับเพื่อนนะครับนะ คล้ายๆ Valorant อะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค น็อกไป โอ้ ยากอยู่ โอเคกูนะ reload โอเคชนะครับ ตาแรกคือเราชนะนะ โอเคตอนที่2ปืนที่ OP ที่สุดนะครับใน patch นี้นะครับใน patch เริ่มต้นนะครับจะเป็นปืนนี้ ปืนนี้เลย เราจะเน้นเป็นเรื่องเกราะนะครับเพราะว่า เราจะอัปเกรดให้มัน ถึง wing walk ให้ได้นะครับล่องหนนะครับนี่หายตู้ เราจะอัปเกรดให้ถึงแบบว่าเราสามารถหายตัวได้นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าศัตรูแบบว่า ไม่ค่อยช่างสังเกตนะเราสามารถหายตัวแล้วก็เข้าไป ปะทะกับศัตรูได้นะ ก็คือหลอยอะง่ายๆ แต่ตอนนี้ผมพิสูจน์อยู่เดี๋ยวตามผมมา พิสูจน์อยู่ครับ โอเค หลบครับต้องหลบต้องหลบอย่างนี้ต้องหลบ3ตัว น็อกหนึ่ง ศพตายไป กินยา เลือด เก็บมา โอเค ตายไป ข้างล่างตายไป หมดตี้ครับผม โอเค รอบที่2เราก็ชนะไปนะครับ โอเคแล้วก็อัพ skill ไปหนึ่งที ประมาณนี้ครับนี่ แค่นี้ เวลา ที่เราแบบว่าเข้า fight เราจะรู้สึกว่าเราจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าเกราะเรามีมากกว่านะเกราะเราเป็นสีม่วงแล้ว เห็นไหมเกราะเราเป็นสีม่วงแล้วเราเลยแค่ขั้นเดียวเท่านั้นครับถึงจะ อัพเป็นขั้นต่อไปนะครับก็คือ skill เราสามารถล่องหนได้ นี่เป็นไงล่ะ แต่นี้ผมแบบแพ้ทางว่ะชิบหาย โคตรแพ้ทางบอกเลย เวลากด skill เราสามารถวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งเงียบขึ้นนะครับ เป็นข้อดี นะ ดักครับ รอ ใช้เป็นสกานะครับสกาจะดักได้ดีกว่าเลย มาบอกเพื่อน เฮ้ย รับไปหนึ่ง หลบก่อน reload โอเค ถือว่าดีครับถือว่าดีรอบนี้ถือว่าดี <coughs> ตอนนี้เราก็สามารถอัพ skill ได้แล้วนะดูดิซื้ออะไรได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ล่องหนให้ดูนะครับนะ เรามาดูสกอร์กันว่าเรา kill ไปกี่ตัวแล้วเราฆ่าไป4ตัวนะครับ ช่วยโจมตี2นะครับตาย0นะครับ โอเคแต่ damage ที่เราทำได้คือ 1,264 นะครับก็คือเยอะกว่าที่1นะ ตอนนี้เราเป็นที่1อยู่ โอเค วงมันจะบีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับนะ เป็นเรื่องปกติ โอเค ต้องรอนะรอดู บนเรือเนี่ย เป็นที่ที่น่าสงสัยมากที่สุดนะครับ โอเคเราจะวิ่งเข้าไปนะครับนี่มันจะล่องหนนะครับ เสียงวิ่งมันจะเงียบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ข้อดีในจุดนี้นะครับ ในการ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ คือแบบว่า โดนล้อม โดนคือแบบว่า คือฝั่งตรงข้ามอยู่บนเรือหมดเลยนะครับนะไม่มีแบบว่าอยู่รอบนอกเลย เราน็อกโดนทีมน็อกไป คือเหมือนกับว่าเราเล่นเป็นสเกลอะ คือในช่วง 1 กับ 2นะครับใน เดี๋ยวผมลดเลยในช่วงแผ่น1แผ่น2นะครับ skill ล่องหนเนี้ยมันจะเป็น skill ที่หนักมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นที่โกงมาก โกงแบบโกงจริง คือ skill มันนานมากนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ OP ในระดับหนึ่งในช่วง closed beta นะ closed beta ทั้งรอบ1รอบ2นะ แต่พอมา Open Beta แล้วรู้สึกว่า มันดู drop ลงมานะครับเพราะว่า skill อ่ะมันโกงเกินไปมันนานนะครับ skill มันนานเวลาล่องหนมันนานมากแล้วมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ในช่วง closed beta รอบแรกนะครับทั้ง skill 1ทั้ง skill 1ยังไม่ได้อัปเกรดมันก็สามารถล่องหนได้ อ่ะเข้าใจปะก็คือมันล่องหนได้ตั้งแต่เลเวล1เลย get ไหมเลเวล1เลเวล1ล่องหนได้แล้ว มันก็โกงแล้วใช่ไหม เออต่อให้มันเป็นตัวละครที่ต้องซื้อก็ตาม แต่มันล่องหนได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะ แต่อันเนี้ยคือ มันต้องอัปเกรด มันต้องอัปเกรดในการที่จะพอถึงเลเวล4มันถึงจะ เรียกว่าจะล่องหนได้ เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการที่ปรับสมดุลที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีตัวละครอยู่ 2 ตัวละครที่เพิ่มเข้ามา ก็คือตัว Blast Blast เป็นตัวละครที่ยิงสว่านออกไปนะครับ พอยิงสว่านออกไป เวลาโดนศัตรูมันจะสามารถมองเห็นศัตรูได้ ส่วน skill นี้ครับ เมื่อโจมตีเข้าไปที่เป้าหมายนะครับศัตรูแบบ ไฮไลท์ได้ จะได้รับไฮไลท์นะครับ ก็คือสามารถมองเห็นศัตรูโดยรอบได้ รอบข้างนะครับที่อยู่โดยรอบนะครับ ซึ่งเพื่อนร่วมทีมสามารถเห็นได้เหมือนกัน ก็คือถ้าสมมุติว่าเรายิง skill ไป แล้วโดนศัตรู แล้วเพื่อนศัตรูอยู่รอบข้างนะครับ หรือว่าโดนศัตรูแค่ตัวเดียวก็ตามอ่ะ เพื่อนเราก็สามารถมองเห็นได้ โอเคป่ะ get ไหม เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะอยู่ในสาย support นะครับ จะอยู่ในสายของ wall wall จะเป็นตัวที่เปิด map นะครับ เปิดได้กว้างเลย แต่จะเปิดในช่วงที่ประมาณวิหนึ่งสองวิ แล้วเราก็จะไม่เห็น map นะครับ แล้วก็ map จะหายไป ส่วน passive ของ wall นะครับ ก็คือสามารถถ้าเราสังหารศัตรูได้ เราก็สามารถเห็นศัตรูรอบทิศได้ครับ ก็คือเราฆ่าหนึ่งตัวเราสามารถมองเห็นรอบทิศทางได้เลย ไป ในประมาณ 1-2 วิประมาณนี้ ใช่ครับ ส่วน ตัวนี้ครับ Kraken Kraken เป็นชื่อที่แบบ เหมือนปลาหมึกเนาะแต่ Kraken ก็คือถ้า skill หนึ่งครับ skill หนึ่งเข้าไป เราจะปิดตาศัตรูครับ จะปิดวิสัยทัศน์การมองเห็นของศัตรูทั้งหมด ที่โดนอีกาของเรานะครับ ที่โดน skill ของเรา เออ ผมจะ test ยังไงอะเนี่ยมันมีให้ดูอะ แต่มันต้องเข้า skill ultimate จะ cooldown เร็วขึ้น สำหรับ Kraken นะครับนะ ผมจะไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายนะ ผมจะบอกแค่ skill ของตัวใหม่นะครับ อย่าง ตัวนี้ครับตัวใหม่รันนะครับแลนรันเงี้ยเออลานแลนแลนเออ skill หนึ่งก็จะเป็น Ice Wall เออ skill สองผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ความเร็วในการฟื้นฟูโล่ของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้น ก็คือ พอถึงเลเวลนี้ใช่ไหมครับเลเวลนี้ที่มันต้องการอะ เลเอ่อการฟื้นฟูโล่ หรือเกราะมันจะเพิ่มขึ้น นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละตัว อย่างตัวนี้ เพื่อนร่วมทีมพอเลเวลถัดไปก็เพื่อนร่วมทีมสามารถมองเห็นศัตรูได้เหมือนเรา อันนี้ก็ลด cooldown skill ของเรา ส่วนนี่สามารถ heal ติดตามได้ครับ ความเร็วในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมจะ 75% ก็คือจะชุบเพื่อนได้เร็วขึ้น อันนี้ก็สามารถทำให้แบบว่าหายตัวจาก UAV ของ Wall ได้นะครับ ก็คือ Wall เวลา Wall ใช้ skill อย่างเงี้ยจะมองไม่เห็น skill นี้นะครับ จะมองไม่เห็นตัวละครตัวนี้เลย ส่วนอันนี้ก็สามารถที่แบบว่าแบกรับอาวุธหรือว่าสิ่งของหนักๆได้เพิ่มขึ้นนะครับ damage ระยะประชิดนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นลูกซองหรือว่า SMG นะครับ หรือว่าปืนกลเบาอ่ะ มันจะแรงขึ้นในระยะใกล้นะครับนะ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อันนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับนะ เราไม่ต้องสนใจมัน ส่วนอันนี้บทลงโทษก็คือเมื่อโจมตีศัตรูล้มลง การชาร์จพลังโล่ทันทีก็คือเมื่อเรายิงศัตรูน็อกใช่ปะแล้วโล่เราหมดไปแล้ว พอเราน็อกศัตรูได้โล่เราจะ regeneration ทันทีครับ ประมาณนี้ตามความเข้าใจของผมนะ แล้วตัวนี้ครับก็สามารถแบกระเบิดได้มากขึ้นจากตัวละครตัวอื่น สามารถแบกระเบิดได้แค่ 4 ก้อนนะครับ อย่างเช่นระเบิดไฟ 2 ระเบิดลูกเกลี้ยง 2 ก็จะเพิ่มเป็น 2 นะครับ ก็จะเพิ่มมาอีก 2 นะครับ ก็คือระเบิดไฟ 2 ระเบิดลูกเกลี้ยง 4 ประมาณนี้ก็เป็น 6 ลูก ส่วนนี่ครับ ตั้งโล่ครับ ไอ้นี่จะ passive จะค่อนข้างเยอะหน่อย ก็คือ skill แรกครั้งแรกก็คือตั้งโล่ธรรมดา ระยะมันจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ส่วนรอบ 2 เราสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ยิงทะลุโล่ได้ศัตรูก็ยิงทะลุโล่ได้เหมือนกัน หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองไปอ่านศึกษากันเอง ส่วนรอบ 3 ก็คือระยะของโล่มันจะกว้างขึ้นประมาณนี้ ตัวนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับของดาน ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายจ้า เจอกัน